ถ้าใครรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังในวาสนาของตัวเองนั้น ใช่ครับ ผมอยากจะแนะนำให้ทุกท่านรู้จัก นิคฟูจิสึ เขาเป็นชาวออสเตรเลียซึ่งเกิดเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองห้าสองห้า จากพ่อแม่ชาวเซอร์เบีย ซึ่งอุทิศตนให้กับคริสตศาสนา นิคฟูจิสึ เกิดมาเขาก็ไม่มีแขนไม่มีขาทั้งสองข้าง มีเพียงขาสั้นๆข้างเดียวที่มีนิ้วโป้งสองนิ้วเท่านั้น นิคฟูจิสึ แทนที่จะหมกมุ่นหรือสงสารตัวเองหรือโกรธเกรี้ยวผู้คนรอบข้างด้วยเหตุผลต่างๆนานานั้น ถึงความไม่ยุติธรรม Why me? ทำไมต้องเป็นฉัน เขากลับบอกพ่อกับแม่เขาว่าเขาอยากใช้ชีวิตปกติ โดยไม่ต้องการให้ใครมาดูแลหรือปฏิบัติต่อเขาอย่างพิเศษ แล้วเขาก็ใช้ชีวิตปกติ ไปเรียนที่โรงเรียนสามัญแห่งหนึ่ง ร่วมกับเพื่อนที่มีร่างกายสมบูรณ์ ผู้คนต่างมองเขาอย่างประหลาดใจ โดยที่ไม่ได้ตระหนักเลยว่าสิ่งที่พวกเขาคิดนั้นตรงกันข้ามกับความเป็นจริง เป็นคนละเรื่องเลยกับที่คนต่างๆนั้นที่อยู่รอบข้างได้คิดต่อเขา เขาเรียนจบทางด้านบัญชี และปัจจุบันเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจที่ให้ผู้คนรอบโลกได้รู้จัก เพื่อพูดกับเด็กๆ และวัยรุ่นที่มีความคับข้องใจ ไม่พอใจ โดยเขาได้บอกกับเด็กๆว่า จะทุกข์ร้อนอะไรกันหนักหนาขนาดนั้น เราสามารถลุกขึ้นมาแล้วก็เดินต่อ นิคฟูจิสึได้ทำท่าให้ดูว่าแม้เขาจะล้มลงกี่กี่ครั้ง ซึ่งแน่นอนครับ คนที่มีแขนกับขานั้นก็สามารถลุกขึ้นมาได้อย่างสบาย แต่เขาล้มลงไป เขาบอกว่าเขาลุกขึ้นมายาก แต่เมื่อทุกครั้งที่เขาล้ม เขาได้พยายามลุกขึ้นเป็นสิบครั้งร้อยครั้ง พันครั้ง จนเขาไม่ได้มองว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ยากเลย และเขาได้พูดกับทุกคนว่าให้มีกำลังใจ ให้ลุกขึ้น แล้วเขาก็พิสูจน์ให้คนทั้งโลกได้เห็นแล้วว่า ขึ้นอยู่กับกำลังใจ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกายภาพ ไม่จำเป็นว่าเราต้องมีแขนมีขา และปัจจุบันนี้นิคฟูจิสึก็มีความสุขมาก เขาได้แต่งงานกับภรรยาซึ่งไม่ได้มองถึงกายภาพภายนอก ไม่ได้มองถึงว่านิคฟูจิสึจะมีอะไรบ้าง แต่เขามองเห็นถึงจิตใจของนิคฟูจิสึ และวันนี้นิคฟูจิสึและครอบครัวก็มีความสุขมากๆครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ